เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้อย่างที่บอกไปว่าเรายังไม่ท้ายสุด อีกหนึ่งช่วงที่ผมก็ภาคภูมิใจนำเสนอเหมือนกันนะครับ กับช่วงวิถียั่งยืน ความยั่งยืนของภาคการเกษตรนั้น ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ติดตามชมพร้อมกันได้เลยครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้านการเกษตรและมุ่งมั่นพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติพระราชกรณียกิจของสถาบันพระมหากษัตริย์และดำเนินงานตามพระราชดำริอย่างต่อเนื่องนายวินะโรจน์ทรัพย์ส่งสุขปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยผ่านรายการอัปเดตเกษตรนำเมื่อวันอังคารที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาว่าการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้การนำของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้มอบแนวทางปฏิบัติให้กับข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนเรื่องสำคัญคือเรื่องการยึดมั่นพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์โดยมุ่งสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานพระราชกรณียกิจต่างๆของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ได้ทรงงานในเรื่องการเกษตรไม่ว่าจะเป็นโครงการพระราชดำริต่างๆหรือแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้ได้ดำเนินงานต่อไปเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีมีความเข้มแข็งมีความมั่นคงในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมของพี่น้องเกษตรกร
ในส่วนของภาคเกษตรเองนะครับ แนว ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แนวพระดำรัสหลายๆประการ รวมทั้งเรื่องของการ มี การให้ความรู้นะครับในโครงการผลิตต่างๆแต่ละที่ที่พระองค์ท่านได้สรรสร้างให้พวกเราได้เข้าไปเรียนรู้นะครับพระองค์ท่านได้พระราชทานแนวนโยบายถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและก็เป็นเรื่องที่พวกเรานะครับสามารถนำปฏิบัติเกิดผลได้จริงนะครับในเรื่องนี้เองก็อยากให้พี่น้องกระทรวงเกษตรทุกท่านนะครับได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถือไว้เป็นเรื่องสำคัญในการที่จะพัฒนาต่อยอดรักษาสืบสานต่อไปนะครับให้พระราชทานของทุกพระองค์รวมทั้งพระราชวงศ์ทุกๆพระองค์ที่ได้ทรงงานในเรื่องของการเกษตรนะครับได้มีความเข้มแข็งให้พี่น้องประชาชนได้เรียนรู้และนำไปใช้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุดนะครับ
นายวินะโรจน์ทรัพย์ส่งสุขปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ข้อมูลว่าภาพรวมภารกิจสำคัญมีอยู่หกด้านด้วยกัน หนึ่ง เร่งรัดการจัดสรรที่ดินทำกินให้กับเกษตรกร สอง บริหารจัดการน้ำทั้งระบบ สาม ยกระดับสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูง สี่ ยกระดับศักยภาพของเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรให้เข้มแข็ง ห้า จัดการทรัพยากรทางการเกษตร และ หก การทำสงครามสินค้าเกษตรเถื่อนทั้งหมดเพื่อยกระดับประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการเกษตรและอาหารของโลก
นะครับโดยเฉพาะสิ่งที่ท่านมุ่งหวังก็เรื่องของการที่จะ ทำให้สินค้าเกษตรนะครับ เป็นไปตามความต้องการของตลาด โดยใช้เรื่องของการเรื่องของตลาดนำนวัตกรรมเสริมและเพิ่มรายได้ ในส่วนของกระทรวงเกษตรเองเนี่ยเราดูทั้งต้นน้ำด้วยเรื่องของการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงเรื่องของพันธุ์ที่มีคุณภาพ พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ ในเรื่องของการที่จะดูแลเรื่องของปัจจัยการผลิตที่มีราคาถูกนะครับแล้วก็มีคุณภาพ ในเรื่องของการยกระดับเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆไม่ว่าจะเรื่องของน้ำนะครับเรื่องของคุณภาพของดิน ในเรื่องของพื้นที่ต่างๆนะครับมีการจัดวางมีการให้ความรู้ในการใช้พื้นที่อย่างเหมาะสม ในเรื่องของการจัดหาที่ดินที่เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับหน่วยงานต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราทำนะครับในทุกมิตินะครับในภาคเกษตรทำยังไงที่จะให้สินค้าเกษตรเป็นไปตามความต้องการตลาดผลิตแล้วมีคุณภาพนะครับทำน้อยได้มากก็เป็นอันหนึ่งที่ท่านได้มอบนโยบายให้กับบุคลากรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเฉพาะผู้บริหารที่จะนำไปขับเคลื่อนร่วมกับพี่น้องบุคลากรของแต่ละส่วนราชการ
ทั้งนี้ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังพัฒนาไปสู่หน่วยงานที่มีคุณภาพการดูแลเรื่องกฎหมายต่างๆที่ใช้อยู่ในภาคการเกษตรทั้งหมดจึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญวันนี้กำลังจะนำกฎหมายเหล่านั้นมาพิจารณาใหม่กฎหมายฉบับเก่าใดๆที่ขัดขวางต่อการพัฒนาภาคการเกษตรจะถูกรื้อและยกเลิกและจะมีการพัฒนากฎหมายใหม่ๆที่ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องเกษตรกรมาใช้ทดแทนอย่างจริงจังต่อไปในอนาคต
นายณัฐกิจของทิพย์กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีได้รับมอบหมายจากนายนเรศ ธำรงทิพยคุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนโครงการตามมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับผลผลิตข้าวที่กำลังจะออกสู่ตลาดภายในที่ประชุมมีนายธนสารธรรมสรผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอภัยสุทธิสังรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานในสังกัดเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงเพื่อหารือแนวทางการดำเนินมาตรการสำคัญด้านข้าวอย่างครอบคลุมทั้งด้านสินเชื่อการส่งเสริมการรวบรวมและเก็บสต็อกรวมถึงการบริหารจัดการผลผลิตให้เป็นระบบและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดจากการหารือแนวทางการดำเนินงานจำนวนสี่โครงการได้แก่ หนึ่ง โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า สอง โครงการชดเชยดอกเบี้ยผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า สาม โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และ สี่ การระบายข้าวเปลือกตามโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นายณัฐกิจของทิพย์กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเตรียมความพร้อมทั้งระบบเพื่อรับมือช่วงผลผลิตข้าวหอมมะลิที่จะออกสู่ตลาดในเร็วๆนี้
และมอบหมายให้กรมส่งเสริมสหกรณ์ทำการตรวจสอบจำนวนสหกรณ์ที่เข้ารอบโครงการเพื่อให้เกิดความพร้อมในการดำเนินงานและสามารถแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคได้ทันต่อสถานการณ์โดยยืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ราคาข้าวอยู่ในระดับที่เหมาะสมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจแก่เกษตรกรไทยและผลักดันให้ภาคการเกษตรของประเทศเติบโตทั้งด้านการพัฒนาโครงสร้างตลาดการส่งเสริมข้าวพรีเมียมและการสร้างนวัตกรรมการผลิตส่งผลให้ประเทศไทยยังคงเป็นผู้นำด้านการผลิตข้าวของโลกอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป
และนี่คือทั้งหมดของรายการที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบรายการเกษตรนิวส์ สามสิบสอง ฝากติดตามด้วยนะครับ ทุกวันอาทิตย์ หกโมงเช้าทางไทยรัฐทีวี หมายเลข สามสิบสอง ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนั่นก็คือ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่คลองหลวงปทุมธานี พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้ด้านการเกษตร และเศรษฐกิจพอเพียงของประเทศ เพื่อสืบสาน รักษาและต่อยอด รวมทั้งเผยแพร่พระเกียรติคุณ และพระอัจฉริยภาพด้านการเกษตรของพระมหากษัตริย์ไทย วันนี้ผมและทีมงานขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ